กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ยู ซี เอ็ม ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมผมมี เรียกว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเพิ่มความสนุกสนานนะครับ ในการรับชม YouTube มากขึ้นนะฮะ ก็วันนี้ผม จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการ ดู YouTube แล้วก็อ่านคอมเมนต์ไปด้วยนะครับ ปกตินะครับ เวลาเราดู YouTube เรามักจะ ดูวิดีโอพร้อมๆกับอ่านคอมเมนต์ไปด้วยนั่นเองนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ เราก็จะเปิดอ่านคอมเมนต์แล้วเราก็จะไถไปแบบนี้นะฮะอ่า แต่ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะครับผมที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือ การดูวิดีโอแบบแนวนอน แล้วก็ไถ ฟีดนะครับ อ่านคอมเมนต์ครับ YouTube นะครับอ่าวิธีการก็คือ ให้เรา เปิดคอมเมนต์แบบปกติก่อนนะครับ ให้ขึ้นมาแบบนี้ จากนั้น เราก็ทำการ กดขยายเลยครับผม ขยายให้เต็มจอนะครับ ปึ้งอ่ามาแล้วครับ อันนี้เราก็สามารถดู YouTube แบบแนวนอนนะครับ แล้วเราก็ เลื่อนนะครับ อ่านคอมเมนต์ ครับผม แบบชิลๆนะครับ แถมยังได้อรรถรสด้วยนะครับ ก็ ถือถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่น่าสนใจ ก็เพิ่มความสนุกเพิ่มสีสันนะครับ ให้การชม YouTube แบบ เต็มตามากขึ้นนะครับ ผมก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปด้วยนะครับ ผมเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ